ก็ไปไหว้กราบไปไหว้
อ๋อ นี่เป็นเขาเรียกอะไรพระราหู
นี่
เออ
ใช่ไหม
พระราหูกะลาตาเดียว
เออแต่อันนี้ของลูกศิษย์
วัดศรีษะทองใช่ไหมเนี่ยวัดศรีษะทอง
เออ
จังหวัดนครปฐมอันนี้หมายถึงว่าถ้าเรื่องพระราหูนี่วัดนี้ดังสุดหรือไหม
ก็เป็นต้นตำรับไง
ต้นตำรับนะเพราะว่าผมเคยไปนี่แบบที่ว่ามีพระราหูอยู่ข้างหน้านะ
เออ
ใหญ่ๆที่ให้คนบูชา อันนี้เป็นกะลาตาเดียว
อ่า
โอ
เพราะว่าเขาจะไว้คนที่แบบว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรเงี้ย
้ อ๋อดวงตกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ให้บูชา
อ่าใช่ก็คือแบบว่าให้ พระราหูนี่ช่วยนี่
อืม อ๋อนี่เป็นกะลานี่ โอ้กะลาตาเดียวแล้วก็เอามาแกะ
อืม
อืม เฉพาะกะลาตาเดียวเนี่ยถ้าเราไม่แกะอะไรมันมีอาถรรพ์ในตัวไหม
มีพวกนี้มี
ลักษณะไหนเป็นลักอาถรรพ์แบบไหนอ่ะ
คือมันจะเป็นแบบว่าในลักษณะของว่าถ้าเป็นสมัยโบราณพระองค์มันจะเป็นโภคทรัพย์ด้วยนะ
กะลาตาเดียว
ไอ้โภคทรัพย์เขาจะ
ไม่ใช่ธรรมชาติของกะลาเนี่ยมันไม่มีรูเดียวอยู่แล้วถูกไหม มันต้องมีสองสามรูหรืออะไรที่เคยเห็นนะใช่ไหมเหมือนสามตาเป็นสามแว่นแว่นนะ
อ่าใช่ อ่า
แต่อันเนี้ยจะมีแค่แว่นเดียวเลยเหรอรูเดียวเลยเหรอเขาถึงเรียกกะลาตาเดียว
มันก็มีลูกเต็มของมันอยู่นะ ลูกเต็ม ไอ้ ก็คือจริงๆแล้วมันก็มันเป็นสามตาแต่ว่าเดี๋ยว
มันต่างยังไงอะผมไม่เข้าใจอ่ะ มาถึงเรียกว่าตาเดียว
เนี่ยลูกเต็มที่ยังไม่แกะอ่ะก็ดูว่ามันมีตาเดียวไหม
โอ้เดี๋ยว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 แหมอยากให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวผมถอยนี่ออกก่อนนะ แหม นี่
เนี่ยลูกเต็ม
โอ้นี่กะลาตาเดียวเป็นแบบนี้นี่ลูกเต็ม อ๋อจะมีรูเดียวอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคนี่อันนี้เป็นลูกเต็มๆนะ เขามีไว้ที่ในห้องพระครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่ อ๋อนี่คือลูกเต็มเนาะ แล้วก็เอาตัวนั้นน่ะ มาแกะ อ๋อเพราะว่า
อ่านี่แหละก็คือเอาเนี่ยลูกเนี้ยก็คือแบบว่าเอา มาชิ้นส่วนมาแกะ
อืม
อ่า
มันอะไรมันมีอาถรรพ์ในตัวมันยังไงประมาณว่าที่เขาเชื่อกันว่า กะลาตาเดียวทำให้เรื่องอะไรเรื่องค้าขายเหรอหรือเรื่อง แคล้วคลาดหรือเรื่องว่าดวงตกนู่นนี่นั่นมันประมาณไหนที่เขาเชื่อกัน
คือ
อาถรรพ์ของมันคือประมาณไหนครับ
เขาบอกว่า ไอ้เรื่องของไอ้ลูกกะลาตาเดียวเนี่ยนะ
อืม
คือต้น
หรือแค่มันเป็นสิ่งที่หายาก
ใช่ต้นมะพร้าวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีแต่ลูกสามตาใช่ไหม
อืม
<laughs> ลูกไหนมันเป็นตาเดียวเนี่ยก็ถือว่ามันไอ้นี่ เขาบอกมันจะเกิดในช่วงของจันทคาตหรือว่าสุริยคาตอะไรพวกนี้แหละ
อ๋อ อ๋อมันทำให้เกิดสิ่งที่มันเป็น อะไรนะเป็น
แล้วมันจะเป็นแบบว่าเฉพาะลูกของมัน
อาถรรพ์เฉพาะนี่ใช่ไหม
เฉพาะลูกของมันแค่นั้นแหละ
เออ เหรอแล้วมันมีไหมเขาเชื่อกันว่ากะลาตาเดียวทำให้ มีไว้บูชาไว้เป็นมงคลเฉยๆหรือว่า ทำให้เกิดโชคดีหรืออะไรไง
ก็คือเหมือนกับแบบว่าอะไรนะจะเป็นในลักษณะที่แบบว่า เหมือนกับบอกว่าความอุดมสมบูรณ์อะไรพวกเนี้ยแบบว่า
อ๋อ
มีเงินมีทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายอะไรประมาณนั้น
อ๋อ บูชาเรื่องการค้าการขายโชคลาภอะไรต่างๆพวกนี้เนาะ
อ่าใช่ใช่ ใช่แล้วก็
อ๋อมาเป็นคล้ายๆของอาถรรพ์ ในตัว
หลวงพ่อน้อยท่านก็เลยมาลง
เออ
ไอเนี่ยคือแบบว่าราหู ลงไป
อันนี้ก็คือหลวงพ่อน้อยอ๋อ
อีกทีหนึ่งเพื่อให้ช่วยหนุนดวงหนุนอะไรพวกนี้
อ๋อนี่เป็นการหนุนดวงเนาะอ๋อ
แล้วก็ลงคาถาเนี่ยก็คือแบบว่าสุริยะประภาจันทรประภาเนี่ย
อืม
ไว้ ก็คือแล้วเวลาการปลุกเสกนี่ก็จะต้องทำในวันที่แบบว่าไอเนี่ยอย่างราหูอมจันทร์นี่ก็จะเรียกจันทคาตใช่ไหม
แต่ อืม
ก็จะต้องทำพิธี จารคาถาเสกอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ถึงจันทคาตก็จะต้องมาลงคาถาไอ้นี่อีกทีหนึ่ง
อืม นี่คนแกะถือว่าแกะสวยนะ แกะสวยมากรายละเอียดทั้งพญานงพญานาคที่อยู่ในเนี่ยที่เป็นแบบคล้ายๆเนี่ยซุ้มเนี่ย
ก็ เป็นช่างเป็นช่างที่วัดนั่นแหละ
สวยเออ สวยสวยแกะถือว่าแกะสวยเลยแกะใช้ได้เลย อันนี้คือกะลาตาเดียวแกะเป็นพระราหู
อันนี้
อันนี้ยังที่วัดยังมีหาเช่าได้อยู่ไหมครับเนี่ย
ดูอีกว่า
ฮะที่วัดยังมีหาเช่าได้อยู่ไหม
อ่ะ ที่วัดไม่มีแล้วก็หาเช่าในมือเซียนเอาแล้วกัน
ไม่รู้ อ๋อ อ๋อเหรออันนี้มันนี่มันไม่มีแล้ว
<laughs> นี่ก็คือเป็นของเล่นของสะสมอีกอย่างหนึ่งในวงการพระเครื่อง
อ๋อเหรอ
เออ ก็คือว่าเหมือนกับแบบว่าต้นตำรับไง
อ๋อ
เออแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะหาเช่าที่วัดก็จะเป็นลูกศิษย์สร้างรุ่นหลังๆอะไรพวกเนี้ย
หลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง อันนี้คือเป็นกาลาตาเดียวรุ่นแรกๆที่ท่านทำขึ้นมาใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหลังๆก็มีแต่ก็คือว่าจะเล็กองค์จะเล็กลงแล้วก็การจาร คาถงคาถานี่เขาจะดูลายมือหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อจะจารเป็นไอเนี่ยเขาเรียกว่า
อ๋อ นี่ข้างหลังนี่
เขาจะเรียกว่าขอมลาวก็คือแบบว่าจะไม่นี่
อ๋อ หลวงพ่อน้อยนี่ยังอยู่ใช่ไหมยังไม่ได้มรณภาพใช่ไหม
โอ้ยมรณภาพไปตั้งนานแล้ว
อ๋ออ๋อมรณภาพไปตั้งนานแล้วเหรอ
ใช่ใช่
แล้วองค์นี้นานยัง องค์นี้ประมาณปีไหน
องค์นี
ประมาณค้ร่าวๆว่า
ก็น่าจะประมาณมีแล้ว70-80 ปีได้แหละประมาณเนี้ย
โอ้เหรอไอ้ตาย โอ้นานขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ย
อ๋อก็ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณตาเนอะ
ไอ้นี่กูยังนึกว่าเฮียองค์นี้แม่งสิบกว่าปี10 ปีเอง
<laughs>
อ๋อเหรอ โอ้โห
ก็อย่างสมมติว่าเรานึกถึง
โหนี่เป็นของหายากเลยสิ อ๋อ
นึกถึงหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมใช่ไหมเพราะว่านี่ พื้นเพทางบรรพบุรุษเป็นคนนครปฐม หลวงพ่อเงินออกเหรียญรุ่นแรกอย่างปีประมาณพศ2400กว่ากว่า
อืม อ๋ออ๋อใช่ใช่จำได้แล้วเพราะว่าแม่แม่ของเพื่อนตาของเพื่อนนี่เป็นคนนครปฐม
ใช่
ที่ว่าวันนั้นที่เราเอาอะไรนะเหมือนกับพระต้นแบบหลวงปู่ของหลวงปู่บุญเนาะ
อ่า
วัดกลางบางแก้วเนาะพระต้นแบบที่ว่าเป็นพระอะไรรุ่นเจ้าสัวเนาะที่เป็นเนื้อดินเผาใช่
อ่า อ่าใช่ก็คือว่าแล้ว
อ๋อตาเขา
ตาเป็นกำนันด้วยไง
อ๋อนี่ก็คือมรดกตกทอดอีกองค์หนึ่งอะดิ
อืมแกเป็นแบบว่ากำนันแล้วแกก็เป็นคนกว้างขวางไง
ตาย เหรอ
มาตายตอนไปโดน ไปจับโจรไงโดนโจรยิงตายไงวันนั้นสงสัยจะบอกว่า
นั่นเหรอ ไม่ได้ใส่ตะกรุดไม่ได้ใส่พระไปเปล่า
หึสงสัยบอกว่าคงจะลืม
อ๋อเหรอ
คงรีบ
อ๋อเหรอ หรือว่าโดนไอ้นี่มีดหมอหลวงพ่อเดิมเข้าไป
ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าวันนั้นดวงตกก็ว่าของไม่อยู่อะโดน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
โดนโจรยิงตายไง
อ๋อเหรอ
อืม
โหนี่พระองค์นี้มัน70-80 ปีอะนึกว่าพระ10-20 ปีเนี่ยเพราะว่าพระวัดศรีสะทองเนี่ยจริงๆผมเพิ่งมารู้จักได้แค่10 กว่าปีเอง10-20 ปีเองเรื่องราหูที่ว่า
เพราะว่าบ้าน
มาดังๆช่วงหลังๆที่แบบดาราไปไหว้กันคนนู้นก็มาราหูเข้า
พระสามแซ่ใช่ไหม
เนี่ยกูก็เพิ่งรู้เออกูก็เพิ่งรู้จักนี่เองวัดศรีษะทองอ่ะก็เลยไม่รู้นึกว่าองค์นี้ก็คงไม่กี่ปี
<laughs> อ่า ก็คือไปขอพรท่านขอให้ท่านช่วยคุ้มครองดวงชะตาอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่รุ่นหลวงพ่อ่
ก็นี ถ้าบอกว่าราหูนี่ก็คือว่ามีมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ว่าสมัย แบบโบราณกาลแล้วก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่งอ่ะ นะ
อืม
ถ้าเรานึกออกสมัยจตุคามรามเทพดังๆเห็นว่าจะมีราหูล้อมรอบองค์ท่านน่ะ
อืม อืม อืม
เพียงแต่ยังไม่เห็นองค์ไหนที่จะมาปลุกเสกเหมือนหลวงพ่อน้อยใช่ไหม
อืมก็คือแบบว่าก็เป็นต้นตำรับที่ท่าน
อืม อ๋อคือหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนี่คือต้นตำรับของราหู
สร้าง ใช่ ใช่
ของการสร้างพระราหูเนาะแล้วนี่ยิ่งสร้างอยู่บน
ใช่ อ่า
กะลาตาเดียวด้วยเนาะก็ค่อนยิ่งหายากใหญ่
ใช่แล้วที่ท่านจะทำนี่ก็คือแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพวกโจรพวกอะไรลักขโมยควายมันจะเยอะใช่ไหมท่านก็จะมีสร้างวัวธนูนะ
อืม อ๋อ
ไว้
วัวธนูควายธนูอย่างเงี้ยเออ
วัวธนูควายธนูไว้ที่แบบว่าไอเนี่ยคุ้มครองเฝ้าวัว
เฝ้าวัวเฝ้าควายคุ้มครองสัตว์อะไรเงี้ยเวลามีใครมาลักขโมย
อ่าใช่หรือว่าในทางที่ว่าคาถาอาคมเนี่ยก็คือว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
มีวิชา
อืม
ส่ง อะไรมาเงี้ยบางทีควายธนูมาท่านก็ปล่อยวัวธนูออกไป
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไปสู้กันให้ระหว่างคาถาอาคม
โอ้
หรือว่าบางทีก็ป้องกันพวกเสือพวกอะไรเพราะเมื่อก่อนแบบ
เออ แกะได้สวยเลย
อืม
อ๋อนี่ทัน นี่ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง
ใช่
โอ้ ก็เหรียญค่อนข้างใหญ่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าในเรื่องของเกจิสายนครปฐมเนี่ยก็คือว่า
นะเป็นกะลานะ
อย่างน้อยก็คือ ก็มี อย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยหลวงพ่อเงินเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นหนึ่งเนี่ย
วัดดอนยายหอมเหรอ
อ่าก็มีไม่
มาขอชมหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ไม่มี แต่องค์ที่ว่าสวยกว่าองค์ที่อยู่ใน
โอเคงั้น
ตรงนี้เนี่ย
งั้นเดี๋ยว องค์นี้เราไปแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นหนึ่งเหรียญ
อืม
นะครับโอเคครับขอบคุณครับ